สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิว ทาง ที่จะไป The Clover ลาดพร้าว 83 นะครับ วันนี้เราจะมาเส้นทางไหน วันนี้เรามาเส้นทาง CDC นะครับ จาก CDC จะไปโครงการ The Clover ลาดพร้าว 83 ไปยังไง ซึ่งหลาย ๆ คลิปเราได้บอกไปแล้วว่าหลายเส้นทางที่เราเดินทางได้นะครับ ดูจากคลิปนี้ด้านซ้ายเราเนี่ยก็จะเป็น ห้างที่ CDC เป็นพวก shopping mall ที่ มีพวกวัสดุก่อสร้างตกแต่งผับทั้งหลายนะครับ จากระยะทางนะครับ จากตรงนี้ไปเนี่ยที่จะไปโครงการเนี่ยใช้ระยะทางประมาณ 2 กิโลกว่า นะครับ เราจะเข้าไปจากเส้นทางเนี้ยเส้นทางหลักตรงไปเพื่อไปเข้าโครงการเข้าสู่ลาดพร้าวเลยก็ได้ แต่วันนี้เนี่ยในรีวิวเนี้ยเราจะเลี้ยวเข้าซอยทางลัดนะครับ ซึ่งจะทะลุเข้าไปทางซอยได้ นะครับ เดี๋ยวเราจะดูนะว่าเราจะไปทะลุทางไหน นี่ด้านซ้ายมือของเราเลยนะครับ เราจะเลี้ยวเข้าไปทางซอย ที่จะไปทะลุทางลาดพร้าว 87 ซึ่งซอยนี้ก็จะไปทะลุลาดพร้าว 87 ใช่ไหมครับคุณดา
ค่ะใช่เลยค่ะถือว่าใกล้มากๆค่ะคุณเอ๋สะดวกสบายมากๆด้วยสำหรับการเดินทางนะคะจากCDC ไปโครงการเราก็คือ Clover ลาดพร้าว 13ค่ะ
ครับ จากตรงนี้เนี่ยประมาณระยะทางประมาณแค่ 3 นาทีเอง
อือฮึ
นะครับ ซึ่งใกล้มาก แล้วก็หนีรถติด ได้เลยสบาย
มากค่ะ
นะครับทางนี้ที่เข้าไปเนี่ยถ้าไปทะลุเนี่ยเราจะออกทางเส้นลาดพร้าว 87 แล้วเราก็จะเข้าเลี้ยวตัดเข้าไปทางลาดพร้าว 83 ได้เลย ก็คือพูดง่ายๆคือเข้าด้านหลังโครงการได้เลย ไม่ว่าจะเป็นเซเว่นนะครับ
อือฮึ
ไม่ว่าจะเป็น โลตัสเอ็กเพรส
อือฮึ
หรือแม้กระทั่งตลาด นะฮะ รองรับหมดก็สบาย เวลาเราจะลืมอะไรจริงไหมครับคุณดา
ใช่เลยค่ะคุณเอ๋
เวลาเราจะลืมอะไรหรือว่าอยากซื้ออะไรจะช็อปอะไรเล็กๆน้อยๆก่อนเข้าบ้านก็ได้ ซึ่ง ไม่จำเป็นที่จะต้อง แวะห้างใหญ่ ก็จะสะดวกสบายไปอีกแบบหนึ่งนะครับ ครับ ในซอยนี้ตอนช่วงนี้เนี่ยอาจจะมีการพูดง่ายๆปรับปรุงทางนิดนึงเพื่อ รองรับปัญหาเรื่องของการจราจรคับคั่งหรือแม้กระทั่งเรื่องปัญหาน้ำก็อนาคตก็จะหมดปัญหาเรื่องนี้ไป ครับ เมื่อกี้ที่บอกว่าเส้นทางลัดเนี่ยที่จะมีทางเรื่องของมินิมาร์ทอะไรเยอะแยะ ด้านซ้ายเนี่ยง่ายๆเลยนะครับ ก็คือเป็น Lotus Express ซึ่งค่อนข้าง ระดับหนึ่งเลยนะครับ ไม่เล็กไม่ใหญ่มากสำหรับช็อป แล้วก็ติดกันก็คือมีทั้งเซเว่น นะครับร้านขายยาก็มี ด้านซ้ายมือเนี่ยเราจะเป็นตลาด นะครับ ตลาดนี้ก็ค่อนข้างโอเคครบนะครับ ในเรื่องของอาหารสดอาหารคาว ก็มีหลากหลาย ซึ่งจากตรงนี้ไปเนี่ยนิดเดียวละนะครับ ก็จะถึงด้านหลังโครงการ ครับ ซึ่งระยะทางที่เรามาเนี่ยเราไม่ต้องกลัวหลงนะครับคุณดา เพราะตลอดระยะทางที่เลี้ยวเข้ามาเนี่ยมันไม่ มันเหมือนมีแยกมากก็จริง
อ่าฮะ
แต่มันเป็นการบังคับ
ค่ะแล้วก็มีป้ายบอกทางตลอดทางด้วยนะคะคุณเอ๋
ใช่ มันจะเป็นการบังคับบอกเดี๋ยวเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเนี่ย
อ่าฮะค่ะ
มันจะบังคับ เราจะสังเกตได้ว่ามันจะมีเส้นเหลืองเป็นแนวทางตลอดแนว ก็คือว่าเป็นซอยลัด
ก็จะมีป้ายนะคะคุณเอ๋จะเป็นป้ายสีเขียว
ใช่
เหลืองบอกทางตลอดทางเลย
แล้วก็ เราก็ตามป้ายไปเลยนะครับ
ค่ะ
ตลอดทาง อย่าลืมนะครับว่าโครงการเนี่ยนอกจากทางลัดแล้วเนี่ย โครงการนี้ยังรองรับในเรื่องของด้านหน้าเนี่ยที่ถนนใหญ่ลาดพร้าวเนี่ยอนาคตเนี่ย สายสีเหลืองครับรถไฟฟ้าสายสีเหลือง ในอนาคตอันใกล้นี้แล้วนะครับ ก็จะสะดวกสบายไป อีกรูปแบบหนึ่งในการเดินทาง ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะครับ ถึงอะไรโครงการของเราอยู่ด้านซ้ายมือนั่นเองลาดพร้าว 83 โดยใช้ระยะเวลาไม่กี่นาทีเองนะครับ โครงการอยู่ซ้ายมือ จะเห็นได้ว่า ใกล้ แล้วก็จากเดินทางจากสิ่งอำนวยความสะดวกรอบคันเนี่ยไม่ใช่รอบคันโทษทีครับรอบแวดล้อมของโครงการเนี่ยหลากหลายจริงๆ ได้หลายเส้นทางนะครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเรารีวิวจบกัน แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้าใครสนใจเดี๋ยวจะมีเบอร์โทรข้างหลังนะครับ แล้วมาสนใจมาดูโครงการกัน นะครับ แล้วคลิปนี้เราขอบคุณมากนะครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ